มีคำถามนี้เข้ามาค่ะ ว่าเราบดแล้วมันหยาบค่ะ เราสามารถนำมาบดใหม่ได้อีกรอบไหมค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาทดลองให้ดูค่ะ ตัวที่เราจะบดนะคะ เราก็บดเป็นตัวหยาบนะคะ9หลัก10เนาะ นี่ค่ะ เป็นเมล็ดอยู่นะ
ซึ่งผงกาแฟที่บดออกมานะคะ ค่อนข้างหยาบเลย ถ้าหากว่าเป็นเครื่องชง home use หรือว่าอุปกรณ์เครื่องชงก็จะไม่เหมาะค่ะ แล้วก็จะทำการแบ่งออกมาค่ะ เพื่อที่จะนำไปบดซ้ำเดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะว่าบดซ้ำแล้วผลจะเป็นยังไง อันนี้หน่อยทำทดลองให้ดูนะคะ ห้ามทำตามนะ ก่อนจะบดลงมารอบใหม่ก็ปรับให้เป็นเบอร์บดละเอียดค่ะ
หลังจากที่บดซ้ำแล้วผงกาแฟก็ละเอียดขึ้นค่ะ
แต่ตอนนี้สัมผัสถ้วยโดสแล้วก็จะมีความอุ่นๆขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งการที่เราไปบดซ้ำค่ะ มันทำให้เครื่องบดของเราทำงานหนักขึ้น จนเฟืองบดอาจจะเกิดความร้อนได้ค่ะ และเป็นสาเหตุของกาแฟไหม้ด้วยค่ะ โอ้โห ดูสิเศษกาแฟติดเต็มเลย
มันจะเกิดการสะสมของเศษกาแฟเล็กๆ ฟันเฟืองของเราเนี่ยมีความคมที่น้อยลงค่ะบดกาแฟได้ไม่เสถียรจะทำให้รสชาติกาแฟเปลี่ยนไป สรุปนะคะกับคำถามนี้ค่ะว่าเราควรที่จะบดซ้ำได้ไหมนะคะ บดซ้ำได้ค่ะทำได้ แต่ไม่ควรทำค่ะ ไม่ควรทำเลย